ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ การเปิดตัวรถยนต์ทั่วโลก และคุณสมบัติเด่นๆของรถยนต์แต่ละค่าย ถ้าคุณคือคนรักรถยนต์หรือกำลังมองหารถคันใหม่ที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตใหม่ๆที่เรานำเสนอ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถสปอร์ตในตำนานที่กลับมาพร้อมความแรงและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น นั่นคือนิสสัน GTR รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่แฟนๆ รอคอยกันมากที่สุดด้วยการออกแบบที่ดุดันและปรับปรุงประสิทธิภาพในหลายๆ ด้านรถคันนี้จึงได้รับการจับตามองจากทั่วโลก รูปลักษณ์ภายนอกของนิสสัน จีทีอาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความสปอร์ตไว้ได้อย่างลงตัว แต่ได้รับการปรับดีไซน์ให้ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่มีดีไซน์เฉียบคมและระบบปรับแสงอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในทุกมุมมอง กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลายตาข่ายที่ช่วยเพิ่มอากาศพลศาสตร์ ด้านหลังของรถมีการออกแบบไฟท้ายใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและเป็นเอกลักษณ์ เครื่องยนต์ของนิสสัน GTR สองพันยี่สิบห้า ยังเป็นจุดเด่นที่ทุกคนพูดถึงโดยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบคู่ขนาด สามจุดแปด ลิตร ซึ่งได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้มีกำลังสูงสุดที่เหนือกว่าเดิม ถึงแม้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ากำลังจะสูงกว่า หกร้อย แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถตอบสนองได้อย่างแม่นยำ และมั่นคงในการขับขี่ทุกสภาพถนน เกียร์แบบ Dual Clutch หก สปีดได้รับการพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้หรูหราและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยวัสดุที่มีคุณภาพสูงพวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมระบบควบคุมแบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้สะดวกสบายเบาะหนังคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและสบายในเวลาเดียวกัน และยังมีระบบเสียงคุณภาพสูงที่ได้รับการปรับจูนจาก Bose เพื่อประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม ระบบความปลอดภัยในนิสสัน จีทีอาร์ รุ่นใหม่นี้ก็ถือว่าครบครันมากยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัย อาทิระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถหรือขับขี่ในที่แคบปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น นิสสัน จีทีอาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับการปรับจูนช่วงล่างใหม่ให้มีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความนุ่มนวลในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ระบบกันสะเทือนสามารถตอบสนองได้ดีและให้ความมั่นใจแม้ในการเข้าโค้งที่ความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของผู้ใช้ ตั้งแต่โหมดคอมฟอร์ตที่เน้นความนุ่มนวลไปจนถึงโหมด R ที่เน้นความแรงและการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้ จี ที อาร์ รุ่นใหม่นี้เป็นได้ทั้งรถใช้งานในชีวิตประจำวันและรถสปอร์ตในสนามแข่ง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือนิสสันได้ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น โดยใน จี ที อาร์ รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงระบบไอเสียให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น รวมถึงการใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนในกระบวนการผลิต ซึ่งสอดคล้องกับแนวโน้มของอุตสาหกรรมยานยนต์ในยุคปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ราคาจำหน่ายของนิสสัน GTR สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงระดับพรีเมียมเช่นเดิม ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นของนิสสัน จี ทีอาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราอยากนำเสนอให้ทุกท่านได้รับรู้ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถสปอร์ตหรือกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความแรง ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรถคันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกัน